วันนี้ยังรอนอนอยู่ที่รัฐไวโอมิงครับผม เป็นจุดพักรถนะ เมื่อคืนมาถึงเกือบตี 1ครับ ดูวิวบรรยากาศครับ ที่จุดพักรถนี่จอดได้อู้หลายเป็นร้อยคันนะ นี่ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีอินเทอร์เน็ตให้เล่นนะ โล่งเงียบ เสียงเดียวเนี่ยดังในตู้เย็นเนี่ยแหละครับ <laughs> เงียบมากครับสะอาด นะ จอด ระยะทางยังเหลือลูกค้าอีกตั้ง 880 โล ตอนนี้รอเวลามาเหลืออีกประมาณ 7 นาทีครับ ชั่วโมงขับจะมา ตื่นขึ้นมาเตรียมรถ ทำนู่นทำนี่ส่วนตัวชงกาแฟนะครับ พนักงานคนหาโหลดทักมาเมื่อเช้านี้บอกว่า คิดว่า you จะถึงกี่โมง ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า ETA นะฮะ Estimate Time Arrival นะครับ เป็นตัวย่อ เวลาที่เขาพิมพ์ข้อความมาถามว่า ETA คุณคืออะไร คือ คุณคิดว่าประเมินราคาเวลาประเมินของคุณจะถึงกี่โมงนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมก็เลยบอกไปว่า เวลาที่นู่นเร็วกว่า 1 ชั่วโมงครับ เราต้องคิดเผื่อด้วย เพราะว่าที่นี่ช้ากว่า 1 ชั่วโมง จริงๆ GPS จะเขียนโชว์อยู่ว่าถึงประมาณ5โมงครึ่งครับเนาะ6โมง6โมงครึ่งประมาณนี้แหละ เราก็ต้องเผื่อพักครึ่งชั่วโมงด้วยนะครับ เผื่อจอดอาบน้ำเติมน้ำมันด้วย ผมก็เลยบอกว่าประมาณทุ่มครึ่งแล้วกันผมจะถึงนะ โดยประมาณเขาจะได้ทำการหาโหลดหน้าแล้วก็นัดเวลาถูกว่าควรจะส่งเราไปที่ไหนนะครับ เช้ามาก็ไม่ทำอะไรครับ เดินเช็คนะ เช็ครถเนี่ยก่อนเวลามาก็ดูนู่นดูนี่ครับวันนี้ว่าจะเติมน้ำยาหม้อน้ำหน่อยน้ำยาหม้อน้ำต่ำ เออทุกคนช่วยบอกผมหน่อย ผมไม่รู้ว่าไอ้น้ำยาเติม ไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงไหนครับ น้ำยาเติมไว้สำหรับเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย เพราะว่าผมสังเกตเห็นบางคนเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว ไม่รู้ว่าน้ำยาเขาหมดหรือเปล่าครับ <laughs> บางคนไม่ค่อยชอบเปิดไฟเลี้ยวนะ ไม่รู้มันต้องเติมน้ำยาหรือเปล่าอ่ะ ต้องใช้ตังค์หรือเปล่าในการเปิดไฟเลี้ยว คิดว่า เติมน้ำยาหม้อน้ำสักหน่อยนะ ไหนๆก็ได้เปิดฝาโปร่งละ เอ้ย น้ำหม้อน้ำนี้สามารถทนความหนาวได้นะครับ ได้ถึงลบ34องศาเซลเซียสนะฮะ ประมาณ กี่ฟาเรนไฮต์ไม่รู้ ได้ถึง freeze จุดแข็งอยู่ที่ลบ34ฟาเรนไฮต์ครับผม เซลเซียสไม่รู้เท่าไหร่นะ แล้วก็จุดเดือดอยู่ที่265ฟาเรนไฮต์ อุ๊บเอ้ย เดี๋ยวว่างๆต้องไป search YouTube สักหน่อยแล้วว่าน้ำยาเติมไฟเลี้ยวอยู่ไหน จะได้ไปโพสต์บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องบนท้องถนนนะ เอ๊ะหรือว่าน้ำยาเติมไฟเลี้ยวที่เติมตรงนี้วะทุกคนเนี่ยเปิดจุกนี้ว่ะเติมเข้าไปนะ ไฟเลี้ยวถึงจะทำงาน <laughs> นะ มองปอง เนี่ยจอดได้3แถว4แถวเลยนะทุกคนนะ จุดพักรถนะเมื่อคืนเต็มเช้ามันไม่เหลือละ เช็คไฟฟังเสียงลมรั่วนะ อย่าง เพราะว่าเราจะยิงตรงครับผม ยิงตรงแล้วก็จอดพักครึ่งอาบน้ำท่าเติมน้ำมัน แล้วก็ตรงต่อครับ ลูกค้าเปิด24ที่รับก็เปิด24เช้ามาก็ไม่มีอะไรหยดนะ มองน้ำมันไม่หยด ผมไปรับไอ้ผงไอ้นี่มาทุกคนโซดา ซักผ้าดูดิ ฝนตกเมื่อวานขาวไปหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวรอความร้อนขึ้นสักหน่อยนะ แล้วก็รอเวลามาก็จะออกละแล้วก็ใหม่ครับ